สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ 189 นะครับ ก็ตลาดก็ย่อๆลงมาทั่วโลกเลยนะครับ
ครับผมอืม
หุ้นอเมริกา หุ้นจีน โลหะอะไรก็ย่อกันหมดเลย ก็ขึ้นมาเยอะนะ
ครับผมอ่ามันขึ้นมาเยอะแล้วครับผมอืม
งั้นเรารายการเราเข้าสู่หุ้นไทยก่อนนะครับ
อ่ะ
เป็น systemtrade ของเราเป็น KT นะครับ มา
ครับผม
สัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ดูด้วย
KT ทำอะไรไปบ้าง KT ตอนนี้พอร์ตของเรามีอย่างนี้นะครับ 10 ตัวเต็มนะครับ มี BAM ยังถืออยู่นะครับ
อ่ะ
CPO ถืออยู่
ครับ
IRPC IVL
อืม
Jazz KBank TFG เดี๋ยวนะ TFG TU ยังอยู่นะครับ ตัวที่ออกไปคือ KTC นะครับ
อ่าฮะ
KTC เนี่ยมันแดงนะครับ แดงก็หมดโมเมนตัมแล้วก็ออก แล้วก็ตัวที่เข้ามาแทนคือสีตังนะครับ
ครับ
STA เข้าเขียวแรกอย่างนี้นะครับ
อืม
STA เข้ามาแทน
สวยครับ
10 ตัวนะครับ 10 ตัวผมขอพาดู พอร์ตนะครับ
ดูพอร์ตนะครับ
ส่วนเรามี 10 ตัวตามนี้เลยนะครับ
เต็มนะครับ
เต็ม
อืม
ที่ออกไปก็ขาดทุนออกไปเล็กน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ
ครับผม
ถือว่าไม่เยอะ
อะไรนะขอ
ครับ
ดูรูปนะครับผม
ตัวไหนนะครับ
สิบตัวเต็ม10ตัวเต็มใช่ไหมครับที่อยู่
ใช่ใช่ใช่
ในพอร์ตนะอ่า
แล้วก
อ่า
็10 ตัวเต็มนะ
ครับ
เดี๋ยวนะ ผมพาดู พอร์ตนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำอะไรไปบ้างนะครับ
ครับ
ก็มีเงินปันผลเข้ามาของ IVL แล้วขาย KTC ออกไปนะครับ แล้วก็ซื้อ
อ่าฮะ
STA เข้ามานะ ปันผลมี 2 ตัว
ครับ
PSL กับ IVL ครับ
ครับผม
ไม่มีอะไรมากก็เปลี่ยนตัว 1 ตัวเท่านั้นนะครับ
ครับผมอืมโอเคก็ยังมาเต็มอยู่นะครับตลาดยังเปิดอยู่นะครับ
ครับ ตลาดยังเปิดอยู่ครับ ก็เปลี่ยนตัวได้ครับ
ครับ
กลับมาที่ตลาดหุ้นไทยนะครับ
อืม ครับ
หุ้นไทย ว้าย ป่วนไปอยู่แถวนี้หลายรอบแล้วเนี่ยนานแล้วเนี่ย
ขยับไม่ขยับเลยนะครับ
อยู่ตรงนี้มาครึ่งปีแล้วคุณไหม
หนึ่ง ครึ่งปีเลยใช่ไหม อันนี้ครบห้ายังคุณตั้ง
<laughs> ว่าครบแล้ว <laughs> แย่แล้วเอามา สงสัยจะ ไม่ค่อยจะดีมา ดาวโจนส์นะครับหุ้นอเมริกาก็โมเมนตัมก็ ร่วงแล้วนะครับ ตอนนี้ divergence แล้วนะ
อ่า
divergence ชัดเจนนะครับระหว่างโมเมนตัมกับราคานะครับ
ครับผมอ่า
ราคาชี้ขึ้น
อ่า
นะครับ โมเมนตัมชี้ลงนะครับ ในระดับ weekly divergence นะครับ เช่นเดียวกันตัว S&P 500 ก็เหมือนกันนะครับภาพเดียวกันเลย NASDAQ ก็เช่นเดียวกันมันก็หมดนะครับ
อืม อ่าสวยนะครับอืม
ขึ้นไปแต่ก็เป็นยังอยู่ในเส้นขนานแล้วก็โมเมนตัม divergence ทั้งหมดเลยครับ
อืมใช่ครับ
ฮั่งเซ็ง
เตรียมพร้อมลง
ครับฮั่งเซ็งก็ย่อลงมา
โอ้โหปิดอย่างนี้ เหมือนจะลงต่อไปเลยนะ
Engulf กันทั่วนะ อย่างตัวฮั่งเซ็งเนี่ย
เก่าอืม
เป็น Engulf Weekly นะครับ แต่ตัวดาวโจนส์ S&P นะเขามี Engulf เป็น Daily ด้วยนะ เอ๊ะมันมีบาร์ไหนวะเดี๋ยว
อ่าฮะ
นี่ S&P 500 เนี่ย Engulf เมื่อวันพฤหัสนะครับ ตัวเบลเลอร์เลยเนี่ย ครับ
โอ้
NASDAQ ก็ด้วยเนี่ยได้เลเวลเลย ก็เป็นสัญญาณ reversal อย่างหนึ่งนะครับ
ทางเซ็นก็เอ็นเก้าใช่ไหมครับอืมอ่า
ฮั่งเส็งไป engulf เป็นตัว weekly daily เขาไม่ weekly แรงกว่า daily
โอ้โห ตั้งครับ ยังไงครับอย่างนี้
แรงกว่าแรงกว่าก็โอเคก็ว่ากันไปเพราะเขาก็ขึ้นมาเยอะแล้วอะลงมาบ้างดิ
อืม
ทองคำ
แต่มัน ลงน่ากลัวเนาะ
โอ้เวลาลงมันก็ทั้งเร็วทั้งแรงเนาะ ทองคำขอดูเป็น weekly เลยนะครับ
ครับ
flag ตัวนี้ทะลุขึ้นไปนะแล้วก็ย่อกลับลงมา
อ้าว
อย่างงงๆนะครับ Silver เขาไม่ทำแบบนี้นะ silver เขาขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับ
อืม อ่าซีรีส์ยังอยู่นะครับไม่เสียทรง
ครับไม่เสียทรงแต่ทองคำนี่รู้สึกว่าหน้าตาแปลกๆนะครับอย่างนี้
อ่า
ก็ย่อหมดเลย
อ่า
นะครับแก๊สก็ย่อ เรียกว่าเมื่อ week ที่แล้วนี่ส่วนมากจะย่อเป็นสัปดาห์แห่งการย่อกันครับ
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับ มีอะไรไม่มีอะไร
บางตัวเอ็นเกาแล้วมันก็น่าลงเนาะคุณตั้งเนาะบางตัวเอ็นเกามันดูมันน่าลงเนาะ
เฮ้ย เป็น reverse เป็น reversal ครับ
อืม
อ้าวคนนี้ยังรออยู่ครับ Bitcoin
นี่ใช่ครับ
หมายซื้อวันนี้เลยไหม
โอ้ซื้อได้นะครับนี่
แต่คุณหมายไป short เถอะผมมีอยู่ว่ะ
ช่วยคาด อืม เนี่ยตรงนี้ต้องซื้อเลยนะคุณตั้ง
จุดซื้อนะครับมา revisit เส้นขนานให้ด้วยนะครับถือว่าต้องขอบคุณใช่ไหมเนี่ย
อ่า อ่าใช่เขาอุตส่าห์ ผ่อนราคาให้มาหน่อยนึงนะครับ อืม
ก็เป็น จุด เดาว่าน่าซื้อมากกว่าน่าขายเนาะ
ครับผมอืมใช่ครับ
แหมสวยจริงๆขอ Ethereum วันนั้นแรงมากเลยคุณใหม่
อ่าใช่ครับ
นี่ โอ้โหแรงกว่าเขาเลยครับ
อืม
ก็ไม่เสียทรงอะไรนะครับขึ้นมาก็ ทำท่าได้หล่อดีมากนะถูกต้องเลย
123จริงๆมันต้องซื้อมาแล้วเนาะใช่
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
อืม
มี จะบอกว่า crypto ก็ไม่ถึงกับเรียกว่าย่อนะคุณใหม่นะจริงๆแล้ว สัปดาห์ที่ผ่านมาเขา
คริปโตไม่ย่อนะ
ไม่ย่อเขาทำ price action ที่เป็นขาขึ้นด้วยซ้ำนะครับ
ใช่ครับผมอืม
ก็มีพวกตลาดหุ้นแล้วก็โลหะที่ย่อลงมา
อืม ตลาดหุ้น ย่อหนักอยู่เหมือนกันนะ
เฮ้ยมันขึ้นไปเยอะ
อืม มันไม่ได้ย่อแบบ sideway มันย่อมันทำท่าลงด้วย
เฮ้ยอย่าตกใจมากดิก็ใช่ก็เวลาลงก็ลงแรงงี้แหละลงเร็วลงแรงเป็นธรรมดาตอนขึ้นนะขึ้นช้านะแต่รอบนี้ก็ขึ้นไวนะทั้งนะฮั่งเส็งขึ้นไวมากนะ
<laughs> อืม ครับ ได้ขึ้นไวแต่ก็ อยู่ไม่นานนะคุณตั้งผมว่า กี่สัปดาห์เอง เดือนนึงได้มั้ย
ให้ดีใจแป๊บเดียว
ไม่ให้ชื่นชมได้ประมาณเดือนเดียวเอง
นะ
อืม
แต่จีนไม่เสียทรงนะคุณใหม่นี่เดี๋ยวพาดูหุ้นซังไห่ นี่ โคเอ็นกราฟเราวะ
โอ้
เอ็นกราฟวีลี่เหมือนกันอะ
เหมือนกันครับผม
แต่ก็โอเคนะก็ไม่แย่นะ
อืม
ทั้งห่างเสงทั้ง ซังไห่ก็โอเคอะ ไม่มีปัญหาอะไร
ก็ต้องรอดูแท่งหน้าครับผม
ครับ เขาไม่ได้ divergence เหมือนหุ้นอเมริกานะ
อืม นี่ถ้าทางหายปุ้งเอ็นเกาลงมาแล้วทะลุเส้นล่างก็ <laughs> เป็นเรื่องไง
เฮ้ยใหญ่อย่างนั้นเลย เชียร์หน่อย
อืม
อ้าวไป
อ่าใช่ครับ
ของเราส่งข่าวสารของ KT ผ่านทางช่องทางนี้นะครับเพื่อนๆที่สนใจเรียนเชิญ add friend ได้เลยนะครับ
ครับผม ครับ
โอเคทุกวันศุกร์ก็จะมีข่าวสารให้นะครับ
อืม
โอเคงั้นสัปดาห์นี้พวกเรามีอัปเดตเท่านี้นะครับ
ครับผม ครับผมครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ